สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและน้องๆนะครับ ที่ติดตามแฟนเพจคณิตศาสตร์ krubank อยู่นะฮะ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันก็จะเปิดคอร์สติวเข้าม.4 นะครับ วันนี้พี่แบงค์จะมา แนะนำนะครับคอร์สติวเข้าม.4 ว่าจะต้องเรียนอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงเช้าวันนี้ วันที่2นะครับตุลาคม 2565 นะครับ เวลา เกือบจะ9โมงนะครับพี่แบงค์ก็ได้ส่ง ลิงก์นะครับ เอกสารการสอนที่ต้องใช้ในวันพรุ่งนี้นะครับให้กับน้องๆที่สมัครเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้น้องดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะได้ เตรียมตัวเรียนในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับลิงก์ในการเข้าเรียนเนี่ยพี่แบงก์ก็ได้ส่ง ให้น้องๆที่สมัครเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้ใช้ลิงก์ Google Meet นั้นนะครับในการเข้าเรียนนะครับก็ขอให้น้องๆเนี่ยตั้งใจแล้วก็เปิดกล้อง <coughs> ตลอดเวลาที่เรียนนะครับเพื่อที่จะ พี่แบงค์เนี่ยจะได้ดูนะครับแล้วก็ ถามในสิ่งที่นะครับ เป็นการทดสอบนะครับว่าน้องเนี่ยเข้าใจมากหรือน้อยเพียงใดนะครับแนวทางการสอนเนี่ยก็คือในชุดที่1เนี่ยพี่แบงค์ก็จะติวให้นะครับพร้อมบอกเทคนิคนะครับว่าเรียนคณิตศาสตร์ยังไงให้ถูกต้องนะครับเช่นการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยต้องมีความทั้งความเข้าใจและ ความจำนะครับแล้วก็แนวโจทย์ที่ออกค่อนข้างบ่อยแล้วก็ตอบคำถามน้องๆอย่างสดๆเลยนะครับ ส่วนเอกสารที่2ซึ่งเดี๋ยวพี่แบงค์จะให้ในคลาสอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น คอร์สออนไลน์นะครับ Super Math 2ซึ่ง นะครับพี่แบงค์ได้บันทึกคลิปการสอนเนี่ย มากมายหลายคลิปเลยนะครับเป็นรวมเวลาเป็นหลายชั่วโมงเลยนะครับให้น้องๆที่สมัครเรียนในคอร์สนี้นะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับต่อไปนะครับพรุ่งนี้เราก็จะเรียนกันเวลา 11:30 นถึงเที่ยงครึ่งนะครับสำหรับน้องที่ได้ดูคลิปนี้อยู่ผู้ปกครองได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้ว สนใจนะครับยังไม่สมัครนะครับก็ สามารถเรียนสมัครเรียนได้นะครับเราก็จะเรียนกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับหยุดวันที่3ถึงวันที่16นะครับพักผ่อนนะครับแล้วก็เรียนทุกวันนะครับ จนถึงวันที่23ตุลากันเลยทีเดียวนะครับในราคาเพียง 2,500 บาทนะครับยังไงก็ถ้า น้องๆคนใดหรือผู้ปกครองท่านใดนะครับสนใจก็สามารถ inbox มาถามได้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันทักทายกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ